พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เห็ด เห็ดไข่ เห็ดปวก เห็ดละโงก
อุ้ย หล่น หล่น มา ฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วจ้ะ
จ้า ออกจากป่าล้างเห็ดแกงเด้อจ้ะ
มาเตรียมแกงกินสวยจ้ะ นี่
ข้าวเที่ยงจ้า
โอ้ย เห็ดสองมื้อบ่ยายนี่
จ้ะ
สองมื้อเนาะ มื้อวานกับของมื้อนี้จ้ะ รวมกัน
ล้างไว้
ผักหยังนี่ ผักติ้วบ่
ผักติ้ว ผักติ้ว ผักอีตู่
หอมกระเทียมเนาะ
จ้ะ
หอมพริก กระเทียมมีหยังแน่นี่
นี่หอมแห้ง
หอมแห้ง พริกแค่นี้เนาะ
จ้ะ
ผักอีตู่ โอ้ บักพริกยายเราปลูกเอง
มา
มา ใส่เกลือ แกงกันเลยจ้ะ
เดี๋ยวแกงเลยจ้า ใส่เกลือด้วยจ้ะ อันดับแรกใส่เกลือลงไปก่อน นี่พริกเนาะ
พริกหอมเนาะ
จ้ะ ตัดเลยหอมแห้ง
บ่มีกระเทียม แกงแบบบ้านๆ เฮาเนี่ยล่ะ แบบง่ายๆ
ผงนัว เดี๋ยว น้ำปลาร้า ใส่ผงนัวด้วยจ้ะ ผงนัวลงไป น้ำปลาร้า
เป็นตานัวแท้
นัวๆ จังหน่อย
เอานัวๆ หน่อยเนาะ
จ้ะ เฮ็ดหลายเติบเนาะ น้ำปลา
ปรุงเลยเนาะ จะค่อยเอาเห็ดใส่ เพราะว่าเห็ดมันแป๊บเดียวมันก็สุก
ปรุงก่อน พอเขาจะเพิ่มมาใหม่ แล้วเราก็ซีม อ่ะ ซีมเห็ดเฮา
ระหว่างรอน้ำเดือด ตัดข่าเห็ดถ่าเนาะ
จ้ะ
โอ้ มันเป็นเห็ดขี้ลายเด้อนี่
ดอกใหญ่
เห็ดปวกดอกเดียว เพิ่นว่าเห็ดปวกหยัง เพิ่นคอมเมนต์บอกอยู่ เห็ดปวกกำพร้าเพิ่นว่า
<laughs>
เห็ดเอิ้นได้แล้วแต่พื้นที่เนาะ
จ้ะ หามาทำกินได้จ้ะนี่ อันนี้เห็ดละโงกเนาะ
เห็ดละโงก เห็ดละโงกก็งาม แต่ว่าไปบ่ทัน เห็ดไข่ นี่ ได้มาหว่างหั้นน่ะ
มันล่ะ
ตุ่มๆ
มันขาพี่น้อง
ขาเห็ด
ต้องตัดก่อนเพราะว่าเพิ่นยาวแฮง
<laughs> บ่ซั่นเดี๋ยวอันหนึ่งสิอยู่เทิงแข้วบ่
<laughs>
โอ้ย ได้หลายเด้นี่
ระวัง
สองมื้อ
วางน้ำเดือด พุ้น ตู้อันนี้ว่าก็มี ตู้เฮา โอ้ ไว้ดอกสิเพิ่นบานๆ แหม บานแห้งๆ แหม
เห็ดใส่กันเลย
ได้หยังมาเฮาก็มาทำกินจั่งซี้เด้อจ้ะ ได้หน่อไม้มาก็แกงหน่อไม้
แต่บ่ค่อยได้ลงเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าบ้านอยู่คนละหม่อง <laughs> ก็ยากในการแบบ การกินเนาะ แต่ว่ายายนี่ห่อไปให้ตลอดล่ะค่ะ
แกง
เฮ็ดมาก็แบ่งกันกิน แบ่งพี่แบ่งน้องกินเนาะ
จ้ะ
คนละถุง
จ้ะ
ขายาวแท้
แม่นค่ะ
ต้องตัด
ขาใหญ่ขายาว ตัดขาก่อน บางเห็ดไข่เขาเก็บมาหั่น
ใส่
นี่เด้
โอ้ สี่ห้าดอกหม่องหั่นเนาะ
แม่น เก็บมา มาแกง
แล้วก็
เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
นัวๆ หน่อยเด้อ น้ำคือสิหลายๆ แท้
หลาย
บ่
แม่น
โอ้ เหลือเห็ดตัวไหนนี่ต้องตักมาใส่
น้ำบ่หลายเลย ใส่น้ำหลายๆ บ่แซ่บ พอดีจ้ะ
พอดีละ เพื่อยก
คลุกคลิก แซ่บๆ เดี๋ยวเอาตัวนั้นมาใส่นะจ้า ส้มผักติ้วด้วยจ้ะ แซ่บเลยนี่ ก็จะใส่ส้มผักติ้ว ใส่บางคนก็ใบม่วงด้วยจ้ะ ใส่ลงไป สุดท้ายคือผักอีตู่ อันนี้เพิ่นจะออกรสส้มด้วยจ้ะนี่ ผักติ้ว เปรี้ยวๆ แซ่บ
ๆ สุดท้าย
ผักอีตู่
หอมๆ โอ้ย หม้อใหญ่หนึ่ง
พร้อมเสิร์ฟจ้า กินได้ ไปเฮา ข้าวเที่ยง
เอา ฮ้อนมือ
โอ้ย เบิ่งพี่น้อง หม้อใหญ่ๆ นี่คือเห็ด เห็ดไข่ เห็ดปวก เห็ดละโงก
อุ้ย หล่น หล่น หล่นบ่
บ่หล่น บ่หล่น นี่ วืด แซ่บๆ ยั่วๆ แซ่บ มาเด้อพี่น้อง มากินแกงเห็ดด้วยกัน หลาย เต็มเลย เห็ดละโงกอันนี้ ซดได้บ่ล่ะ คือฮ้อนแท้
เอาตักให้เพิ่นเบิ่งก็ได้ดอกจ้ะ
จ้ะ ฮ้อนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะ
มา มา มากินข้าวนำกัน
หามาแล้วก็มาแกงจ้ะ
นี่ เห็ดไข่ดอกใหญ่ๆ จ้า แซ่บพี่น้อง สดฮ้อนๆ มา ข้าวเที่ยง
ลวกปากซะล่ะ
แซ่บสุดยอด มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวเที่ยง มันก็ ยังแซ่บ
เป่าแน่
ฮ้อน
มากินข้าวนำกันจ้ะ